สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอยู่ในช่องโอมสุรศักดิ์รถแห่เจริญศิลป์ครับ มื้อนี้เฮาซื้อหมูกระทะมากินครับแต่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นตอนนี้ จานปืนเราเฮ็ดลิ้นเตาห่างครับ
เออบ่ต้องให้เราไปเลยเพื่อน
อืมอย่าให้ใบเตาอีกจักเที่ย วิเครื่องรถเนาะจังได๋ยังเทขี้เถ้าออกเทเบิดเตาไหม ลิ้นเตาตกปั๊วลง หักได้นี่
เดี๋ยวพอล็อกไปแล้วเลยอยู่
แต่นี่ก็เตรียมตัวเป่าแล้วครับ บักลิงครับ บักลิงอันมาเป่าอันเตาแล้วอ้าปากรอแล้ว
แต่เพิ่มซื้อของมายังเพิ่ม
ซื้อเสือข้องมาไหมจานปื้ม
ของ
จานปื้มใส่บักข้อง
ไม่ได้เกงเอขาดแล้ว
จานนี้เป็นคนดังครับเอากระดาษทิชชู่ใส่น้ำมันอ่ะ
โอ้ยยาที่สูใส่น้ำมันซะ
กระดาษทิชชู่ใส่น้ำมันติดแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
มันคนละสูตรเลย
จัดผมไอเอาทิชชู่ไว้แล้วว่างอยู่หันจานพุกอยู่ข้าง
อ่านี่สูตรขอนแก่น
สั่นว่างควางอ่ะ
สูตรน้องเรือด้วยนะสูตรน้องเรือ
เออมันคนละสูตรไหม
สูตรขอนแก่นเขาจะไปนี่เขาด้วย
เออ
ทิชชู่ใส่แป๊บเดียวลุกบ่แห้งเลย
อันนี้ก็ลูกคือกัน
อย่างรับ
มันไม่ได้บ่ดังจ้ะ
ทิชชู่ใส่น้ำมัน
ย่างดำ
สาดนะ
มันสีดำได้ยังไง
ยังไงกระสอบ
ครับมาเบิ่งครับว่าผู้ใดสิดังไฟติดมื้อนี้สรุปแล้วน้ำตาลดังไฟติด
ฮะ
อุ้ยโทษ
โทษ ครับ
เนี่ยเนี่ยเค้ก
จานนี้ก็เอาตะเกียบไม้มาดังไฟครับผมก็บ่เข้าใจคือกัน
เข้าไว้ครับ
เรามีเฮามีไม้ออยไฟอยู่เด้แต่ว่าจานนี้เอาตะเกียบไม้
เออเอามีเยอะ
มาดังไฟ
ไหนแล้ว ใช่แล้วนะ ผมดังมาชั่วมือเนาะ ได้ของหมดติด
ที่สูใส่น้ำมันจังติดแห้ง มันสิลุกบึ้มๆเลยอ่ะมันสิลุกแห้งเลยเออสวย
ฮะ
ลุกแห้งมากเลย
เอามาเก็บไว้เนี่ยของผู้ใด
โอ้ยมาทานใส่บัตร
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นบ่แม่นบ่แม่น
ท่านก็เอาที่
เอากระสอบซุ้มบ่
ไปเลยเขา
ครับนะครับกระสิวุ่นวายในจังหน่อยครับทีมงาน อยู่กันหน่อยๆมื้อนี้
นอนนอนน้อยเป็นสี่แต่ละคนเลย
นอนหน่อย
กำลังดังไฟกินหมูกระทะ
คนดังครับมื้อนี้เข้ามาคนดัง
เดี๋ยวว่าเอามือเอามือใส่ไฟขังไว้บ่ฮ้อนเด้อใช่บ่
อืมจานนี้สามารถจับทานได้มือเปล่าเลยครับทุกคนหูบ่
แงน
เอามือแช่ไว้เนี่ยบ่ฮ้อนเด้อน่ะ
เห็นไหมโคตรเท่เลย
ใส่ใส่เอาไหมเด้อ
บ่เฮ็ดดูกับบ่ดีมันเลย
อย่ามาเล่นกับไฟ
บ่อยากเป็นนั่นคอนเทนต์
ร้อนมันไม่ดี ก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
บ่แม่นดอก
เอ้าเอ้า
กำไปกำมาไฟอยู่มือบ่เนี่ย
จุดเทียนจุดเทียนนะ
บ่แม่นแล้วนี่
เทียนน้ำตาลตัวนี้
จุดเทียน
เฮ้ย
ตาล
ไม่ได้จิ้มนะ
ไอ้ยืมเทียนจุดนี่ด้อ
เทียน
เขียนผมนี่เดียว
ของจานนิก
ของผม
เอาของจานนี่
เอามาจานจานพวกเป่าไฟที่นี่มาเอามาเบิ่งครับสิได้ไปเป่าไฟแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม
เออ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  เหม็นเมื่อละเสือ
เดี๋ยวผมขอล้างมือก่อนผมอยาก
เขาใส่เสียงตัวนี้ว่าทุกคนคือรถแห่เนาะ
อันเสือบักลิงครับ อันเอียงเข่าฟันในซื่อนี่ ฮะ
มันมีอย่างเลยของฝัน
ทีมงานเฮาครับคุณนะซื้อมาจากโลนี่จากโลจานปื้ม
อ่า
ยี่สิบ
ป๋ายี่สิบโลกินอยู่ห้าหกคน
คนจัดไปคนละสามโล
คนละสามโล อิ่มอีกพุ่นละอาทิตย์หนึ่งพุ่นละ
ผู้ใดตัดผม ไปพูดเอาไหม
อืม
ไปเนี่ย
เนี่ย
เอาเปล่าไหม
บ่บ่ทายให้เด้
เอาเดี๋ยวท่องมา
บ่บ่ให้เด้
เอาเสียเงินเด้เนี่ย
เสียเงินเด้
ตัดพูดเอาก่อน
เออ
มีจักยี่สิบบาทบ่
เอายี่สิบบาทเอาค่าจ้าง
มียี่สิบบาทบ่ล่ะ
เออ
โอ้ถ้าไปโอนหมดสบายแล้วครับ
<laughs> ติดไปพร้อมสามบาท <laughs> พอว่าใช่ติดไปสามบาท
ขอเราขอใช่ ให้เอาสะดวก
อันนี้ยี่สิบบาทมันไป
วันนี้โอนได้สามสิบแปดเหรียญแล้ว
บ่
เออ
บอกแล้วมันขึ้นไว้
นี่ สามสิบแปดเหรียญนะมือเดียว
ไอ้เข็มเห็นไปในเสือตัวนี้
เอาจะเพิ่มมา
ผมเออจอดมันขึ้นเป็นเหรียญหรือขึ้นเป็นบาท
มาสิมันจะติดก่อน
บาทบาทบาท
สามสิบแปดบาท
ไอ้พวก
มันขึ้นไว้เลย
ไอ้พวกมามันจะติดก่อน
บ่ได้ลงคลิปเหมือนมันเป็นคลิปเก่าแม่คนเบิ่งคลิปเก่าแล้วมันก็ขึ้นมา นี่ก็กำลังก่อไฟกันครับเอามาอีกแล้วเอาเอาเป่าอีกแล้ว
เอาพวกเอาพวกเอาก่อน
ไม่ดีนะ
หนึ่ง
เอาไปไปเก่าไหม
โอ้โหใช่มันอันแม่ค้ามันโทรศัพท์เสีย
มันจะใช่แต่ทั้งหมดเลย
หนึ่งสอง
อืม อืมอืมเอาเออ จังไรบูบด้วยนะ ฟู ติดไปเนี่ยแต่ติดบ่โอ้โอ้ติดเว้ย ยิ่งล่มขึ้นความแต่ว่าอันสิเป็นล่มแล้ว
มันพูดได้พูดนั่งอยู่นี่จะสิเป็นลม
เอาเอาจับแบบ
เอ้ยมันมันมีปาก เดี๋ยวเสียใช่ไหม
เรียกปาก
โอ้จานปื้มใส่นะฮัทอิงติ่งอ่ะ
โอ้เมาบ่ช่วยคิดโอ้
เรียกปาก เอามามาใส่
โอ้
จานปื้มลองใส่เบิ่ง
ยตลกเลย
แขนแขนทั้งเข่าได้ครึ่งเดียว
เฮ้ยน้ำล้นน้ำล้น น้ำล้นน้ำล้นน้ำล้นหมดนะครับ
แล่นไปคุบแล่นไปคุบหนูที่หาเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว เล่นไปคูบหนูในคลิปพอดี
คนบอกใหญ่เนาะหมดเลย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำตาลกำลังเฮ็ดอีหยังครับ น้ำตาลทำอะไรครับ นี่ในสั่นว่างมาใหม่สื่อสั่นว่างใหม่มาว่างของครับเป็นเครื่องปรุงที่แม่แม่ซื้อมาไว้ให้ แล้วก็นี่ได้อะไรมา
ที่ใส่ทันใด
อุ้ยสะดวกสบายมากครับ แล้วก็เฮาก็จัดก๊อกไม้มาหนึ่งเพราะอันเก่านี่ เปิดแล้วก็หลุดออกครับนี่เปิดปุ๊บมันตกออกเป้งเลย แม่แม่ท่านใดที่เคยมา สิฮู้เลยว่ามันเป็นจังไดก๊อกอันนี้ผมผมเลยพากันซื้ออันใหม่มาใส่แล้วอันนี้น้ำแรงครับ
แต่ว่าอัน หลังๆมานี่มันหนักก็แม่ที่แม่มาอีกไง
เออ แม่นทุกมื้อนี้มันเปิดบ่ได้มันหลุย
แล้วมันหมุนไม่ได้เลย
คันคันแม่แม่ท่านใดเคยเปิดก๊อกตรงนี้นะเม่นคอมเมนต์มาครับสิรู้เลย เปิดปุ๊บมันนี่ตกเป้งออกมาเลยอ่ะ นี่ก็กำลังเตรียมตัวครับกินหมูกระทะ หลังจากเข้าลุยงานมาแต่ว่าบุคลากรอยู่บ่ครบครับขาดอาจารย์อาจารย์เฉินเนาะกับอาจารย์จอด อาจารย์จอดก็ไปงานครับไปทำงานไปงานนอกรับงาน ทีมงานกับอยู่บ่ครบกันครับ เข็มกับกำลังคุยธุระคุยงานกันอยู่ครับ
มื้อนี้ก็ได้งานใหม่ครับประมาณยี่สิบงาน
แมนครับงานหยัง
งานขุดคลองแหน่ปิดน้ำปิดอันเปลี่ยนก๊อก
แมนขุดคลอง แมนก็ แมนก่อสร้าง
เออหลายงานอยู่
หลายงานครับทีมงานเฮาเฮ็ดทุกอย่างครับ นี่ก็จักโลนี่
ค่ายังอยู่
ได้มาเท่าไหร่นะกิโลนะน้ำตาลห้ากิโลครับ
หาโลมั้ง
ไม่ละ
คนหกคนครับ
มันตุ้มเรื่องมาเลย
คนละ
ออกมา
คนละหนึ่งโลหนึ่งคุณหนึ่งโลสองขีดบ่
ไป ว่ามันไม่ใช่อันเก่าแล้ว
โบ เกือบโลอ่ะ
ผ่านเราเป็นคนดีนะ
คนละเกือบโลครับ
ใช่ เป็นเนื้อใหม่ครับเนื้อที่สะอาดที่สุด เนื้อ
มาได้ครับแม่แม่ได้ครับเด้อมากินข้าวน้ำกันครับ
แต่เจ้าเฮ็ดลาดอยู่นี่เงี้ย
นี่บรรยากาศทีมงานครับถ่ายให้เบิง
บ่ได้สมัครใหม่ติ
บัว
อันนี้เอาสองเต่าเลยป่ะ
มันส่งไปแล้วมันประมาณนี้ก็เลยส่งไปแล้ว
ลองเลย
จัดไปครับ
มารอ
ควันบางอย่างอะไร
ขอบคุณบอสนะครับที่ดูแลเรานะครับขอบคุณบอสนะครับ
อันนี้จัดท่านใช่อันนี้ไหม
ว่าหอดเวลาตัดคลิปแล้วครับบ่เป็นหยังครับ
มาพลาดตะกี้แล้ว
จบเลยครับบัดนี้
เอาไหมไม่เป็นไร
ผมตัดคลิปอยู่ครับ
ครับ ทานเท่าทานเท่าเหลือหลายป่ะ ครับกะทิมืดน่าจังหน่อยเปิดแฟลชดิ
โอ้นี่คือมันเหลือบ่
แม่นเหลือให้ยี่หกนาที ความจำเต็มนะท้ายคลิปหลายแล้วบ่ได้ลบออก
เท่าไหร่สองสอง
เรียกว่า
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เออสองร้อยห้าสิบกว่ากิก
เดี๋ยวมาหาหก
สองห้าหก
อืมสองห้าหก คลิปมันผมถ่ายความละเอียดสูงมันเลยสิเต็มเร็วจังหน่อย
อืม
นะครับ น้ำตาลอันใส่เสื้อตัวนี้ถ่ายถ่ายรูปโปรโมทครับแล้วก็ใส่เบิดมือเลย
มันว่ามันสิกลับบ้านได้บ่นี่
แม่น
สองห้าหกจังไดตัวเนี่ยสองห้าสิบส่วนตัวสองสุขุนกันจังได
สองห้าหกสองห้าเป็นสิบ
ตัดแบตก่อน
เอ้ย
อ่ะ เขาเบาถึงเงินความทรงความความจำมันโทรศัพท์มันเป็นทองสูตร
สองสุขุนกันจังไดเนี่ย
จำเรื่องเจ้า
คูณ โอ้โอ้
เอาคือแต่ซ้ำไปเติมน้ำมันเหรอเอาเก้าห้าครับเก้าห้าเท่าไหร่ครับเก้าห้าสี่สิบห้าดีครับ
เก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกเป็น
ห้าสิบสี่
สิบแปด
ห้าสี่ จานปื้มเก่าหัวเลยครับเพราะว่าหัวหยองมาละ
อันผู้กองส่งมาได้คุ้มจะรู้คนขอบคุณนะ
เอาถุงทันด้วยสิ
ดูได้ยุงหลังคุณนะพุ่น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 
ฮะ
ผมส่งรูปจะไปได้คุ้มเราจะรู้คนขอบคุณนะ
ส่งรูปยัง
คนขอบคุณมาลัยจากคุณแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวรูปอันเจ้ายืนอยู่ดากรถน่ะเบิ่งไปเออเปิดเปิดเบิ่งในแชทกลุ่มรูปนั่นน่ะผมเนี่ยเบิ่งจานฟุกครับ
รูปเจ้า
จัดอยู่ในแชทกลุ่มเฮา รูปอัน จานฟุกตอนอายุประมาณ ห้าสิบครับ นี่นี่นี่ กดเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน คือป่ะครับพี่น้องว่าคือป่ะ ฟุกพงศธรตอนอายุหกสิบ <laughs> คือครับ อันนี้ขอขออนุญาตเจ้าของรูปด้วยครับผมไปเจอมาแล้วมันหนาคืออีหลีผมว่ามันพ่ออาจารย์ฟุกที่แรก
แล้วอาจารย์นี่จะส่งรูปเลย
มีอยู่ในกลุ่มมัน
รูปมาไล่เดี๋ยวขอบคุณมาไล่นะ
เออขนมหน่อยไปเลย
ใช่
อยู่ใส่ปะโอ้ยบ่บ่แม่นละ เออนี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่ ขอบคุณมาลัยจากทีมงานพี่สาวแพ่แว่นะครับ รูปอาจารย์ฟุก โคตรคือวะ โคตรคือ
ผมนึกว่าเขาแย่ไม่ใช่ตอนแรกอะ
ว่าเป็น เอ ไอ คนแท้ๆล่ะผมเห็นผมก็เลยขออนุญาตเพิ่นเอารูปมา ว่ามันคืออีหลี
คือจริงเลย
ขออนุญาตหรอบ่
บ่ <laughs> เอามาแล้วก็ส่งมาให้หมู่เบิ่งเลย
ก็ว่าเปรียบเทียบแค่เนี้ย
คือคักคืออีหลีไอ้เข็มยังมามันรูปมัน เอ ไอ เฮ็ดเอาเหรอ
ถ้าเห็นก็คือเนาะ
คืออีหลี เสร็จผมแบบคือเลยอะ
คือจริงคือจริงอันตอนนี้อันตัดผมมาว่าตัดผมแล้วเนาะ
จริงพี่จริง
จริงครับพี่ อ่ะ
อันนี้ดิ
นี่นะครับ นะ
อันนี้ช่วงยังไม่เห็นกันเบิ่งนี่
อันนี้ก็คือให้เบิ่งการแต่งตัวนะอยากให้หน้าตาแต่งตัวแบบนี้มันดูดีดี
โอ้เศร้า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  บ่คือดอก
บ่คือดอกที่อย่าหาเฮ็ดจักเที่ยติ
อ่าเห็นอีกจักเสีย
นะครับ
นี่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับนี่โอ้ยบ่บ่พอดีติดเหลืองเบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ได้
แต่แนวนี้นี่ คันแนวนี่จันปื้มแต่งคือกว่า
เออ
โอ้ยพูดอะไรอีกอะ
อืม
นี่จันปื้มแต่งแนวนี่คือกว่า
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับทำให้เบิ่งบรรยากาศ
อ่าบ่สั่งก็แต่งแนวนี่จันปื้ม
ก่อนกินข้าว บาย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 
เอาเอา
คลิปนี้ประมาณนี้ครับผู้ใดเบิ่งจบคลิปก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อกด โฆษณาก็อันคันรำคาญแหน่ก็กดข้ามครับคันบ่รำคาญก็กดเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ
เนี่ยสนับสนุน
นะครับเพื่อสนับสนุนทีมงานในการเป็นค่าหมูกระทะครับ
ผู้ใดผู้เบิ่งจบเมียนว่าจันนี่ควรย้อนไหม
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับบ๊ายบายครับ